ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก นัดแรก รอบ 2 เย็นวันนี้แล้วล่ะครับ สาวไทยจะลงสนามพบกับแคนาดา ซึ่งทีมนี้เราชนะมาได้ 3 เซตรวด จากการพบกันครั้งล่าสุดในศึกเนชั่นลีก โดยไทยชนะด้วยคะแนน 25-19 25-22 และ 26-24 สาวไทยจบด้วยอันดับที่ 8 ส่วนแคนาดาจบที่อันดับที่ 12 ซึ่งในรอบแรกน้องบีม พิมพิชยากกรำถือว่าเป็นนางเอกสาวไทยในงานนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าน้องติด top five ทั้งผู้เล่นที่ทำคะแนนดีที่สุด ตัวรุกที่ดีที่สุด เสิร์ฟดีที่สุด รวมทั้งพรพันธ์เกิดปราดที่ติดอันดับหนึ่งเซตเตอร์ดีที่สุดอีกด้วย และสำหรับผลงานครั้งนี้ของแคนาดารอบแรกในศึกชิงแชมป์โลก พวกเขาแพ้เซอร์เบีย 0-3 เซต แพ้กับสหรัฐ 0-3 เซต ชนะคาซัคสถาน 3-0 เซต ชนะบัลแกเรีย 3-1 เซต และชนะเยอรมันเฉียดฉิว 3-2 เซต อยู่ในอันดับที่ 3 ของตาราง ชนะ 3 แพ้ 2 มี 8 คะแนน ผ่านเข้ามารอบ 2 มาพบกับสาวไทยนัดแรก ในส่วนการพบกันครั้งล่าสุดเนชั่นลีก ผู้เล่น 6 คนแรกสาวไทยนำโดย แก้วกัลยากมลทลา สิริมามนกิจ ชชุออนโมกศรี พิมพิชยากกรำ หัตยาบำรุงสุข อัชรพรคงยศ และณัฐพรสนิทกลาง รับหน้าที่เป็นตัวรับอิสระ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนั้น เราติดปัญหาเรื่องโควิด และเปลี่ยนตัวเซตมาเป็นสิริมามนกิจ แต่ในครั้งนี้เราพักสิริมา เปลี่ยนเป็นณัฐนิชาใจแสน พักแก้วกัลยา เปลี่ยนเป็นทัดดาวนึกแจ้ง ที่ตอนนี้กลับขึ้นฟอร์มเก่งอีกครั้ง และสาวไทยชิงแชมป์โลกนี้ แก้มือกับทีมที่แพ้ในเนชั่นลีกได้สำเร็จ อย่างทีมชาติตุรกีและโดมินิกัน ถือว่าตอนนี้ฟอร์มกำลังมาดี แต่ถึงยังไงเย็นนี้ก็ห้ามประมาทเด็ดขาดนะสาวไทย ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า เวลาการแข่งขันที่เหมาะเจาะเหลือเกิน แข่งขันกัน 20 นาฬิกาทุกนัด เป็นเวลาที่ดีมากๆสำหรับกองเชียร์สาวไทย ที่พร้อมจะส่งแรงใจเชียร์กันผ่านหน้าจอทีวี ช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 เช่นเคย แล้วเจอกันเย็นนี้ครับ